เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบค
ที่วัดสว่างสันติวันหรือวัดวังพลับหมู่ที่ห้าตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนางจรัสนภาเอี่ยมวิจารณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์คณะสมาชิกเหล่ากาชาดนายชูศักดิ์ชุนเกาะปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เดินทางพบปะเยี่ยมเยือนและมอบสิ่งของให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอวังโป่งพร้อมรับฟังติดตามแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่สำหรับสิ่งของที่นำมามอบให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนสองร้อยชุดและมอบจักรยานจำนวนหนึ่งคันให้กับนักเรียนที่ยากจนโดยมีนายนาวินสังคมาศในอำเภอวังโป่งกล่าวรายงานและหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นบริษัทอัครารีซอร์สเซจำกัดมหาชนและประชาชนร่วมให้การต้อนรับหลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะได้นำผู้เข้าร่วมงานทำบุญถวายเพลแด่พระสงฆ์และทอดพระป่าสามัคคีให้กับทางวัดสว่างสันติวันหรือวัดวังพลับต่อไป